อ้าวพี่น้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาคือเก่า มื้อนี้ก็ฮอดมื้อฮอดยามพี่น้องเฮาเก็บเครื่องเก็บของนะที่ได้เกริ่นมันไว้ อ่าเดินทางลงลาวใต้ก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าน้องมาละ อืมมาลูกมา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 ไป เออสบายดีป่ะลุงลูก เอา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด้อเด้อเด้อเอา เอาเอาเอาโอ้ยลูกสาวก็ได้ มาดูมาสบายดีป่ะลุงลูก สบายดีป่ะลุง พอเตียงไปไปละแล้วมันนี่ ไหนลูก มาพี่มาพี่มาพี่ อืมหน่อยขี้ดื้อ ไปขี้ดื้อ ฮะ ไปขี้ดื้อ ไปขี้ดื้อดูละ ติ๊ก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 ปาตัวจัดเรียบร้อยแล้ว มาทางนี้พี่น้องเลยถุงยางชีพ เนาะของเอ้ยยินอันนี้พี่น้องเลย อ่าเพิ่น อ่าฝาก ไปแบ่งปันแน่ว่าซั่นเนาะ สาธุนำเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยยิน เนาะ อ่าเถอะ อืมผู้ละสุดผู้ละสุดผู้ละสุด พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เม่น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 นอนถ่า
อืมอืมไปหิวไปรถไป ไปใช้รถพุ่นแล้วบัดนี้เอาไปเลยละขึ้นเลย เอาไปขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นละขึ้นนี่รถมันจังใกล้
เด้อ
สบายดี ไปเลยให้มันเร็วให้มันทั่ว อืม มาพี่น้องเลย เก็บเครื่องเก็บของก่อนบัดนี้ก็ได้ เออ อึบอืม อืม ซาวสุดเนาะ ไอ้
โอ้ย โอ้ยนี่ ไปไปนี่ โอ้ จับมือกันบ่ค่ะว่าให้ช่วยถือ
อืม เอ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย เพื่อที่ฮอดก็อีแลกทากถูลุ่มตึมต่ำ
ไปแล้วเนาะยังไม่ไปเลย
เออ เออ มันพิลึกอีดี มาเลยมาเลยเบิดรถบาทเดียวเลย เออ
กลับมา
มาเลยมาเลย อืม
แม่บอกพาเลยไปนั่งลงมายังนี่ หลาย หลายคุณ คุณโดนได้ ไปใช้ป่ะนี่ ขับรถมาเจ๊ โอ้จีเข่ารถ
ไปอีกแล้วลูก ไปดุแท้
ไปลาวใต้ว่าลาวใต้ไปเยี่ยม
โอ้ย อ่ะพี่น้องเลยเข้าคอง จัดเต็ม เนาะคือเก่า ไม่เป็นหรอกมามาเจนเลย ไม่เป็นไรอ๋อยังบ่บดบ่ ลายอีดี อืม ลายอีดีเออละ เฮ้ยลูก มาพี่มาลูก เอาน้องพี่ไหม
อ้าวหัวส้นนั่นน่ะ
มามามาพี่ลูกมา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 จะได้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 เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
มักจะให้ตุน
อืม ปุ๊บ อืมหมดแล้วบัดนี้ หมดแล้ว
ยังพอเก็บเครื่อง มีคนลุกนะอ้าวมีลุกนะลุกที่ปอดจะไม่
อืม
ไอ้ตัวพ่อไว้เลย โอ้ย
หน่อย
ไม่นั่งยังไงเขา
อืม
ตู้มาหวานจะจ้อย
เอาเอาไปใช้น้ำมันเลยนะ
เอาไปใส่น้ำมั้ยครับ
เอาน้ำมันนี่นะเราเราอยากมา
น้ำมิ่มเลยน้ำขึ้นน้ำผึ้งนี่
เอากิน
มาใช่ฮะเจ้า
ฟังเย็นครับ
โอ้ มิมเนาะคือ
นี่ครับบักใหญ่นี่
มีประโยชน์ด้วยฮะ
มีแล้วเป็นหักยา
อืมกิน
เอาไว้หายากเลย
อืม
บ้านน้ำมันไว้
ใช้น้ำมะนาวกิน มีประโยชน์
นี่นะ
มิมไหม
จับไปจับไปน้ำ
อืม เอาไว้ เอาเอาแม่แม่เอาแม่ครับแม่
จบแล้วก็
เห็นไหมบ่ พอยังเจ็บคอ ยังสิไอคือเจ้าแคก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 เบิดคืนน่ะ
กินมาได้เจ้ามันหาย
อืม อืม
อ๋อหลายคนเนาะอยากพก
เออเจ้าพี่น้อง
ของก็เรียกว่าคนทันนี่บ่
ให้มี
ต่อทัน
อืม
เด้
เบิ่งเอามิ่มตอดปากคนก่อน
ปากปากโบเออแม่แม่จะพาไปเบิ่งนี่
หลายชำนับมัน
อืม
พอบีบก็ได้
อืม สดสดร้อนๆเลย
เออ
หวานให้เบิ่ง
อย่าใกล้อย่าใกล้ลูกมันตอดนะฮะ
ยังใครแม่อ่อนแม่อ่อน
อ่อนมัน
อืม
เป็นยาได้หวานจะจ้อย
ทั้งมิ่ง
อืมนี่
ของสดได้นี่
อืม
อันเขาขายนี่เขาปนน้ำนี่นะ
แม่ อ่าฮะ
อืม
หวาน
เดี๋ยว
แซ่บบ่สบาย
กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชงที่น้ำอุ่นให้มีตู้ตัวชิม
อ่า
นี่ มีประโยชน์ได้ ชิมแต่ว่าแต่ว่ากินบ่หลายต้มที่น้ำอุ่นเด้อ
เก็บไว้เก็บไว้
น้อยๆนี่ บำรุงเลย นี่
อืมอันนี้ไปปิ้งอยู่แล้ว
อืมไหน
บีบลงมาก็ค่อยกินเอาใช่ขวดไว้
อืม อืม
เนาะตัวนี้น้ำมันที่เลยตัวนั้นน้ำมันบ่
อืม
เออน้ำนะ เดี๋ยวแล้วมันแบบไปที่แล้ว
อืม อืม
เออน้ำมันต่างหากดิ
นั่นนะฮะ
มันจะหายไป
โอ้ค่ะเนาะ
นี่
บ่มือ มันต้องปิ้ง
ตัวนี้จะไม่เพิ่งเขาจะเอานะ
อืมตรงกล้วยปิ้งอ่ะ
อืม
นะประตูจูไฟปิ้งของไทยบอก
อย่าเฮ็ดลูกหวานนะไอ้นะอืมอืมได้ไหม
เมียนพากิน
อืม ลูกกินพิษบ่
อืมลูกกินพี่
แม่แม่กินมาเป็น
แม่เรียกมือรวบรวบอยู่
แม่มันกินแต่จักกินยาอะไรเด้
ใช่หรอ
กินยาชื่อแต่ว่าคืนนี่ชื่อยาว่าถิ่นชื่อนี่
อืม
อ้าวแม่นางมัน
มาเจน
อืม
เออเป็นกำลังเป็นนี่เนาะ เป็นเนาะ ตัวตัวนี้จะเป็น
อันนั้นปิ้งอย่างกินว่าได้เนาะ
เป็นจะเป็นหางมัน
อืม
อันนี้น้ำมันเดือด
อันนี้ทำ
อันนี้เขาต้มบ่นี่เวลาเอา
อ่า
บ่ได้ต้มได้บีบเอาเลยแล้วมันน่ะ
บ่บ่เอาบีบแม่บีบ
เอาคั่นเอาเลย อุ้ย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 
เอาไว้สดๆนะ
อ๋อนั่นมันได้แหละอ๋อเกือบจานมันแตก
โอ้แผ่นมันน่ะดีบ่แตก
เออที่ว่ามันอยู่ทางในเลย
เกือบจานมันแตก
อืม
อยู่ข้างนอก
แค่นั้นไปแม่เอาไว้ในพวกนี้
บ่เอาเขามาในพี่เบิดเลยให้มาแกะอยู่เฮือนไผพี่ อุ้มมาบนกล่องน่ะ
อัน
ที่ว่ามันอยู่นอก
ขัดใช้อัน ใส่กวดไว้
อืม อืมไปให้ตู้เม
แต่ไมโครเวฟ
เออค่อยๆอืม
ไอ้ที่ท่าน คือบอกเนี่ยอันโตก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงนะ
อืม
นั่นบีบมาหนึ่งตรงอันหนึ่งนะเอามา
อ้าหม้อนี่คือหม้อนี่ ค่ะนี่ ไม่ใช่พอนะ
นี่เด้ช่วยตักฉันนี่ก็ได้นะ
แต่ว่าเขาบีบไปเลยได้ไปเลย
อ่านั่นแหละเอาใส่ให้
มันจะโบ
ตู้เมกินก่อนอืม
กำลังมัน ส่วนมาพื้นนี่ไอ้
อืม
น้ำมันจะพื้นลง
เออก็
เอาบ่วง
อืม
หนึ่งช้อนชา เอาออกเราเป็นอย่างตุขอโฟมมัน
เอาเอาโฟมมันแล้ว
โอ้มันเอาออกเวลามันห่อนมันไปไหน
ใหม่ปะ
โอ้ เอาออกรถ
อยู่ไหน
มันมีขาอยู่แต่ว่าเอาเบิ่งดู จะจะมีขาก็ได้นะ
มีบ่ค่ะ
มีปุ่มมันนั่นเลย
อ่ะพี่น้องกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของ อ่าสิออกเดินทางบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปเจอกันอยู่ลาวใต้เด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ เดินทางก่อนเนาะ อ่าบ๊ายบายเด้อลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บอกพอเด้อขับรถ ขับรถดีๆเด้อค่ะ
เฮ้ยจะเห็นรถเดี๋ยวแล้วไปเลยไปเลยไปเลย อ่าจะไปน้ำพี่น้องเนาะลูกสาวก็ได้ อ่า
เอาว่าเพื่อนอยากเรียนเนาะ
อืม นั่นนั่นโอ้ โอ้ โอ้เด้อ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  เด้อเด้อเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุบปอจุบกันละกันละกันละกัน ละกัน ละกันอืม อ่า เฮ้ยนะ อ่าพอไปปังเริ่มเริ่มเด้อ
พอพาไปเที่ยวเด้อเด้อเจ็บขี้หูขี้ตาพี่น้องโอ้ลูกกัน
อืม ให้ให้ให้ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ไม่
ฮ่า
มันก็น่ะ
ฮ่าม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 า
ไปเอ้ยบอกมาไป มาไป
มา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 อย่าให้อย่าให้ให้อย่าให้ให้ยังนะมามา
น่ะ
เอ
จับไปโอ้ยน่าเห็นว่าเขาไม่เฮียไปเลยนี่
อ โอ้ย แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ไปไปใช้ลูกอยากไปไปน้ำพ่อไปลูกบ่ เบิ่งเบิ่งนะยืนจะยืนจะยืนพอจะถามเออพอจะ แล้วแล้ว เออพอบ่ได้ไปพอบ่ได้ไปลูกพอบ่ได้ไปพอบ่ได้ไป อืมเฮ้ยเนี่ยนะ ไอ้ดอก อืม ยังพอไปปะนะ ฮะ โอ้ยังพอ ยังพอไปปะบอกบ่ อืม อืม แหม คือน้อยๆให้อยากไปน้ำพอบ่กินอันนี้ลากินบ่ได้ อืมอืม มาเดินบายบายก็ใช่มาลงมา มาบายบายมามา พี่น้องเลย เอาไปน้ำพ่อ ให้ก็เห็น ติดจักรถแล้วมันอยากไปด้วย ไปลูกปะ ไปบายลูกเด้อ ไปบาย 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 เดี๋ยวได้กันเด้อเด้อ ไปบายเด้อเจน เจนเลย
เดี๋ยวเลย
ไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮ่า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  เอ้ยพี่น้องเลยเนาะเออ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  ให้พ่อไปป้าเด้อมึงเด้อ
ไปป้าคนกี่ดื้อ
อืม ถ้าคนคิดดื้อก่อนจักมือจักไรโอ้ย อ่ะมีตู้สบายดีเด้อมีตู้
เอาไปแห้งมากเลย
อ๋อ ยังเป็นดอกเบี้ยแท้นี่ ยังก็เบี้ยแท้
อุ้ยสะเลย
อ๋อ
นี่หนูป้ากับสบาย
อยู่อยู่ในมีตู้สบายดีใครอยู่บ่
ใครอยู่
เออ
คือจะได้นอนเลย
อ้าวเฮ้ย กระเรียแท้นี่ เออ อ่ะพี่น้องพา เอฟ ซี เพิ่นลงไปปักซีก่อนจักมือจักได้
ถูมาบ้านได้บ่
เออ
เออ
เปลี่ยนกันและตอน
บอกเมื่อเลยนะ
ยังอยู่ ให้ให้บอลี่อยู่ พี่น้องเลยเดี๋ยวบ่เตียงกลับมากับบอลี่ไปอยู่เปลี่ยนกันไป เออใครๆนี่แหละ
อ๋อ หลังเลยเนาะ
ให้ตู้ดมมาด้วย
ไม่หอมนะมาไม่หอมนะมา มานะมา
มีตัวตัวนั้นแล้วพยายามทา ให้ตาก็ได้ทาให้ตัวผิวพรรณเจ้า ทาตลอดแต่เช้าตอนแรง
บ่หอมที่ไทยได้อยังข้างหลังนะ
อืมอืม เช้าตอนแรง กินลืมกินนะนะตัวบำรุงบำรุงน้ำแหละต้มผักลวกผักซื้อปลาไว้ให้แต่นั่นก็ ลวกลวกผักจำเจียวนิดนึงก็ได้แต่บ่บ่ให้มันเผ็ดอันน้อยๆนึง
ผมไม่ได้กินพริกจังเถื่อ
กินน้อยๆนึงก็ได้อยู่ ใส่แต่ว่ามันหลายอย่างแล้วบ่มักลังกับกระเพาะเจ้ามันกินเผ็ดกะ นี่จำพอเซล
มันก็บ่กินเผ็ดดอกใส่กันใส่นิดนิดนึงเหรอ
อืม ปลานั้นมีประโยชน์ให้ไอ้ตาหนึ่งแล้วก็กับผักกับอัน อ่าแครอทกิน จะมีประโยชน์แล้วกินได้นั่นได้ไม่ เมื่อยแล้ว อืม อืม ตัวนั้นก็ เป็นไอพี่น้องเลยเฮ้ยปล่อยปากกันแล้วลูก
เสียงกันก็ไม่ตู้
เนาะ
นั่นเศร้าหล่ะ
โอ้ยแบบเดียวยี่ห้อเดียวกันเลยอันนี้เอาละ อืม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  จักก้นมาจักก้นมา อืมอืมอืม
เจ็บ ทางอี
อืมจะก้นใช้จะข้างไหนประมาณนี้จับมันนี่มาละ มันนี่
ไม่ว่าไม่นอนเต็มนอนเอาไปเจ็บ
อืมเจ้าไปครึ่งเหรอ เจ้าไปครึ่งครึ่งมันเจ็บกินมะขามบ่ ใส่กล่องลงเนาะ
เอ๊ะ
อื ม กระจก ขาดขาดเพิ่น เป็นผู้สาวแล้วสบายดีแล้วบ่ สบายดีปะลุงแล้ว ลุกมาลุกมาจุบเดียวนี่ พี่น้องเอ้ย จะมาปุ๊จะมาปุ้ย พอไปปะกันนะบ๊ายบายดอกเด้ออย่าดื้อเด้อ นั่นน่ะแม่แน่ใช้แน่สำออยแฮะ สำออยแฮะ
เจ็บนี้
เจ้านี่เจ้านี่เห็นได้ใช่หรอเอาอย่ามองท่าบ่
ใช่
ทาแล้วตูทา
ใช่เลย เห็นได้ใช่
เอออย่า อ่ะ
กินแล้วเนาะแก้ไอไหมแก้ไอปะ
อ่ะอ่ะปากผิวคอเลยนะ
อืมเฮ็ดเฮ็ด
อ่ะเออมันจะมีความผิดชันๆนะ คือเดียวคือเดียวมอนคือเดียว
ได้ยินเขาว่าใช้น้ำผึ้งน้ำอะไรน้ำผึ้งเป็นกระปุกอยู่ใช้ชื่อมา
นี่นะผม
น้ำน้ำผึ้งสด
เป็นแก้ว
บ่ได้เป็นสดมันเป็นกระปุกนะถ้าซื้อมามันสดนะ
ตัวนั้นเห็น
อืม อืมกินกินกินเอ้ย
อ่ะเลย แซ่บเลย
เอออึกบัดเดียวด้วยอึกบัดเดียว
อ่ะให้มันบะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันบะอะไรบอกมันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอยบ้านแล้ว เงี้ยให้ย้อนคอเออบีบเรื่องมันก่อน
เฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ย เออ
อื่นกินอื่น
เออเออเออ
เออ
อืม
มันก็ว่ายอ่ายแล้ว
อ่า กินนี่กินนี่ เอากินน้ำไปกินน้ำไปน้ำไป กินน้ำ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  กินน้ำกินน้ำ
เดี๋ยวพักหน้าเนี่ย
พี่น้องเลย ไปบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนจะไรก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจ เอฟ ซี บัสกุทุกคนที่หักแพงอยู่ดีมีแห้งบัสกุทุกคนเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เจอกันลาวใต้พี่น้องไอ้โดนแล้วบ่ได้ไปเนาะอ่าเป็นอะไรก็ไปติดตามรับชมน้ำกันอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อ สบายดีบ๊ายบายพี่น้องไอ้ป่ะ